สุขสันต์วันพ่อครับ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้เจริญในหน้าที่การงานเฮงๆรวยๆและขอให้พ่ออยู่กับผมไปนานๆครับ
วันพ่อปีนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับ ที่ให้กำเนิดผมขึ้นมาได้ลืมตาดูโลกใบนี้ ถ้างั้นนะครับอวยพรของผมก็คือขอให้คุณพ่อนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเงินทองไหลมาไม่ขาดสายขอให้อายุยืนนานแล้วก็อยู่กับลูกหลานนานๆครับ
สุขสันต์วันพ่อนะครับ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับผมไปนานๆ ขอให้พ่อเฮงๆรวยๆ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ผมรักพ่อนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมากล่าววันพ่อนะครับ ก็ขอให้พ่ออายุมั่นขวัญยืนอยู่กับพวกผมไปนานๆนะครับ รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่ป่วยขอบคุณครับ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณคุณพ่อที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของลูกนะคะ ขอบคุณพ่อสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่สวยงามในชีวิตนะคะ ขอให้พ่อมีความสุขร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ลูกโชคดีมากๆที่ยังมีพ่อนะคะ แล้วก็ขอให้พ่อนะคะอยู่กับลูกไปนานๆนะคะ
คลิปสั้นบอกรักพ่อค่ะ <laughs> อย่างแรกนะคะ ต้องขอบคุณที่คอยช่วยเหลือในต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ค่าอาหาร ค่าต่างๆ รวมถึงค่าเลี้ยงดูด้วย พ่อนะคะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งเลย นอกจากจะช่วยเลี้ยงดูเราแล้วเนี่ยยังคอยเอาใจใส่ดูแล และปฏิบัติต่อเราดีมากๆ ซึ่งก็อยากจะบอกในคลิปนี้นะคะว่ารักพ่อค่ะ สุขสันต์วันพ่อนะคะ
สวัสดีครับในโอกาสวันพ่อปีนี้ ผมอยากจะขอบอกรักพ่อด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆ คลิปวิดีโอนี้ โดยอย่างแรกนะครับ ผมขอให้พ่อนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และได้อยู่กับผมไปนานๆนานๆ แล้วก็ผมอยากจะบอกรักพ่อแบบนี้ทุกวันพ่อตลอดไปครับผม ครับ
มาบอกรักพ่อขอให้พ่อมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ผมโชคดีที่เกิดมาเป็นลูกพ่อท้ายนี้ผมรักพ่อครับจุ๊บ
นี่จะมาบอกอวยพรวันพ่อครับ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไข้แล้วก็หน้าที่การงานก้าวไกลครับ ขอให้พ่ออยู่กับผมอยู่เจริญรู้ผมเจริญเติบโตไปนานๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันพ่อปีนี้หนูอยากจะบอกว่าหนูรักพ่อนะคะ หนูขอบคุณคุณพ่อที่เลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เด็กจนโต และขอโทษที่บางครั้งบางทีหนูอาจจะดื้ออาจจะไม่ฟังพ่อ แต่หนูก็อยากให้พ่อมีความสุขทุกช่วงเวลาที่อยู่กับหนูเลยนะคะ หนูขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้พ่อหนูพบแต่ความสุขความเจริญ อายุยืนยาวและอยู่กับลูกๆไปนานๆเลยนะคะ หนูรักพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ